มาพี่น้องมากินข้าวน้ำแกงไก่ แกงไก่เส้นนอนไม่สุ่ม อันนี้ก็คือแกงไก่แล้วก็ฮอทดอกข้าวหอมฮอทดอกของข้าวหอม <laughs> มามามากินด้วยกันนะคะมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง พูดหน่อยๆแล้วก็กินกับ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 อยู่ เนี่ย เป็นสิ่งที่เขาชอบมากน้องข้าวหอมอ่ะ เขาบอกว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มน่ะเขาชอบ ก็จะใส่ผักอีตูน้ำด้วยพี่น้อง แมงเมาเริ่มอาละวาดแล้วฟ้ากินนี่ละ แซ่บแล้วโป้ให้พร้อม น้ำหมักแล้ว อืม ง่วงมาก
ข้าวก็อร่อย
น้ำจิ้มเขา
ข้าวก็อร่อยลูกชิ้นก็อร่อย
กินว่าอะไรนี่ฮอทดอกเขาถุงเบอร์เอฟเลย มาทอดสู่เขากินเลย เห็นไหมพี่น้องมากินเขา น้องนั่งพับเพียบด้วยนะวันนี้เขานั่งพับเพียบด้วยน้องข้าวหอมอ่ะ หน่อไม้ดองแซ่บๆเลยหน่อไม้ส้มเลย เป็นสิ่งที่เด็กกับ ยายสองคนนี้ชอบมากเลย ลืมเอาน้ำปลากับซอสอยู่ในบ้านมาไม่เป็นไรหรอกกินนี่แหละอร่อยแล้วเอาน้ำปลาชาวบ้านเราก็ได้หรอกไม่ต้องเอาน้ำปลาไอ้นั่นหรอกน้ำซอสอะไรหรอกเอาน้ำปลาเรานี่แหละ
เอาฮอทดอกวางไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ ถ้ามันแซ่บก็กินเลยค่ะ
เอาฮอทดอกกับข้าวกินด้วยกันได้ไหมคะ
อืม ถ้าค่ะแล้วแต่ค่ะ น้องหอมรู้จักว่าอันนี้มันคืออะไรไหม
ฮะ
ใบอะไรไหม ใบแมงลักค่ะผักอีตู้ค่ะ
ใบอะไร ใบมะ
อันนี้คือใบมะกรูด
ผักอีตูกับใบมะกรูด
อืม อันนี้ก็คือ ตะไคร้มันจะเป็นสมุนไพรนะคะ มันคือสมุนไพรไทยนะคะ ใส่แล้วมันจะดับคาวนะพี่น้องสมุนไพรไทยเรา
อีกแป๊บเดียวข้าวเหลือเท่านี้เลย
อืม เนี่ยคนคนอีสานก็จะชอบกินกับข้าวแบบนี้แหละพี่น้อง นี่คือสิ่งที่คนคนอีสานเขาชอบกินอาหารแบบนี้นะคะ
ว้าว
เพราะว่ามันจะใส่น้ำปลาร้าแซ่บนัวแซ่บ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 เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำปลามาโรยน้ำน้ำปลามาโรยดีกว่า น้ำปลาร้าต้มอยู่ตรงนู้นน้ำปลาร้าขวดอยู่ในบ้าน แต่ว่าเอาน้ำปลาร้าต้มใส่แทน แต่ก็อร่อยเหมือนกัน
อืมอร่อย
โรยข้าว โรยน้ำปลาเอาไหมนิดนึง โอเคไม่กินเยอะเดี๋ยวจะเค็ม ใส่น้ำปลานิดนึง เพื่อไม่ให้อาหารมันเค็มเนาะ
อันนี้หมูหรือตับคะ
ไก่จ้า หมูอยู่ในตู้เย็นจ้ายังไม่ได้ทำค่ะหมู
อร่อย
หมูไว้ถ้าผัดกะเพราพรุ่งนี้ค่ะ
เจ็บหลายมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
จับหลายมาด้วยพี่น้องไม่กินน้ำกันแล้ว ของแซ่บ อืม เพื่อนพันเขามากินด้วยพี่น้องแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ของหมักก็คืออยากมันนี่ไหมคืออยาก
หนูก็คือหลังคือ